สวัสดีค่ะรัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะ คนที่เกิดเดือนกรกฎาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีกรกฎนะคะ ลัคนาราศีกรกฎมารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ แม่หมอก็เกิดเดือนกรกฎานะคะ เรามารุ้นกันนะคะว่าการงานการเงินความรักในปักษ์แรกเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ขอให้ไพ่ออกมาสวยๆ แล้วก็แม่นยำ การงานนะคะ ชาวราศีกรกฎการงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะอวยพรอวยชัยชาวราศีกรกฎทุกๆคนนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาถูกต้องแม่นยำ ขอให้โชคดีนะคะฟู่ลุ้นลุ้นลุ้น เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะคะ การงานชาวราศีกรกฎปักษ์แรกเดือนมีนาคมนะคะ ไพ่ใบแรกโอ้โห ไพ่ราหูเลยทีเดียวนะคะ ไพ่ใบที่สองพญายมราชนะคะ และไพ่ใบที่สามไพ่พระทักษะโอ้โห ไพ่ใหญ่มาก ราหูใหญ่พญายมราชนะคะ ชาวราศีกรกฎปักษ์แรกเดือนมีนาคมบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ ใครหลายๆคนจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับไวนะคะ หรือบางคนเนี่ยรู้มานานแล้วก็ได้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่ามันมีความย้อนแย้งสักนิดหนึ่งนะคะ ไพ่พญายมราชน่ะคือการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน แต่ไพ่พระราหูเนี่ยมันยืดเยื้อยาวนาน อาจจะรู้มาแล้วก็ได้ในใครหลายๆคน และใครหลายๆคนก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ การใช้ สัญชาตญาณจิตวิญญาณ พลังจิต การรักษา การเยียวยา การเยียวยา การช่วยเหลือ นำมาซึ่งชื่อเสียง นำมาซึ่ง การเป็นที่รู้จักนะคะ ออนไลน์โดดเด่น สายเทาโดดเด่น กลางคืนโดดเด่น พลังจิตวิญญาณโดดเด่น ใครที่ทำงานกลางคืน ใครที่อยู่ในส่วนของการรักษาหมอ หรือการเยียวยา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ รักษาให้คำปรึกษา การเป็นเขาเรียกว่าอะไร การ แปลธาตุก็ได้นะคะ อืม การ การอะไรนะ มันมีคำอ่ะ เออ การแปลธาตุสักอย่าง <laughs> แม่หมอลืมคำได้ยังไง อืม ประมาณนั้นนะคะ ไพ่พญายมราชนะคะ ทำดีย่อมได้ดีนะคะ ขอให้คุณทำดีต่อไปนะคะ การตัดสิน การเปลี่ยนแปลงจะไปในทิศทางที่ดี ช่วงเดือนนี้ปักแรกเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคสักหน่อยนะคะ อาจจะเข้ามาให้ว้าวุ่นใจสักนิดหนึ่งนะคะ ก็ขอให้คุณเชื่อสัญชาสัญชาตญาณ เชื่อเซนส์ของคุณนะคะ แล้วจะดีมากจะประสบความสำเร็จนะคะ อืม ก็ระมัดระวังการขึ้นลงขึ้นศาล ระมัดระวังอะไรที่เกี่ยวกับคดีความด้วยนะคะ มันก็ส่งผลให้คุณนะ คือบางทีบางคนก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรอะแต่ว่าด้านไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มันก็เลยมีส่วนยุ่งเกี่ยวผิดไปด้วยก็เป็นไปได้หรือว่าจะถูกจะผิดก็อยู่กับความดีของคุณแล้วนะคะแต่เผอิญว่าเราไม่ได้ไม่ได้ทำอะแต่เราไปมีส่วนร่วมหรือไปอยู่ตรงนั้นมันก็โดนหางเลขไปด้วยแต่ถ้าคุณไม่ผิดก็คือไม่ผิดนะคะแต่เราก็ไม่อยากว้าวุ่นใจเข้าไปข้องเกี่ยวเนาะเพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะพยายามอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่ในคลองคองธรรมตั้งใจทำงานให้ถูกต้องทั้งทางโลกและทางธรรมก็จะประสบความสำเร็จดีนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องเงินอ้าวเดี๋ยวนะ สับไพ่ผิดอ่ะเออเลยไม่ได้เห็นไพ่ไพ่ใต้สำรับเลยอืมอ่ะไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรก็ไม่ต้องอ่านไพ่ใต้สำรับละกันทีนี้เรามาดูเรื่องเงินนะคะเรื่องเงินเป็นอย่างไรนายบอกก็สับไพ่เตรียมจะเปิดเรื่องเงินแต่หยิบสำรับสำรับเดิมกับเรื่องงานนะอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องเงินนะคะเรื่องเงินเรื่องเงินระมัดระวังอะไรที่การเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดคิดด้วยเหมือนกันนะชาวราศีกรกฎนะคะแต่ช่วงนี้เนี่ยชาวราศีกรกฎเซนส์แรงมากนะคะเพราะฉะนั้นเชื่อเซนส์ของคุณนะคะไม่ว่าทำอะไรนะคะเชื่อตัวเองเป็นดีที่สุดนะคะอย่าเชื่อคนอื่นจนเกินไปนะอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องเงินเงินจะเป็นอย่างไรปักแรกเดือนมีนาคมนะคะไพ่ใบแรกพระศิวะนะคะไพ่ใบที่สองพระแม่คงคาและไพ่ใบที่สามพระนางสุรัสวดีนะคะการเงินดีนะคะจะมีเกณฑ์การหลั่งไหลเข้ามาของการเงินไหลมาอย่างเทน้ำเทท่านะคะมาจากความรู้ความสามารถสติปัญญาของคุณนะคะการได้การมาซึ่งเงินเกี่ยวกับงานประจำงานเสริมธุรกิจส่วนตัวนะคะการค้าการขายดีนะคะแต่ให้ระมัดระวังนะคะการหลั่งไหลเงินออกเหมือนกันเพราะว่าพระศิวะเนี่ยเงินเข้าเงินออกแบบยังว้าวุ่นอยู่เงินมันยังไม่ค่อยเสถียรเพราะฉะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังการใช้จ่ายเรื่องการเงินนะคะอาสาธุนะคะแต่เงินคุณจะดีขึ้นนะคะมีเงินการหลั่งไหลเข้ามามีเกณฑ์การได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมีเกณฑ์การเลื่อนเงินเดือนนะคะการศึกษาต่อการต่อยอดนะคะการเยียวยาการรักษาหรือธุรกิจส่วนตัวนั้นโดดเด่นมากที่ที่จะนำเงินมานะคะช่วงนี้จะมีเมตตามหานิยมนะคะมีโอกาสจากผู้ใหญ่ที่ช่วยเรื่องการเงินหรือมีคนหยิบยื่นช่วยเหลือคุณในเรื่องเงินก็เป็นไปได้ด้วยนะคะชาวราศีกรกฎนะคะความรักชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรนะคะความรักความสัมพันธ์ปักแรกเดือนมีนาคมความรักความสัมพันธ์ มีเกณฑ์เสียเงินกับสุขภาพด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็รักษาสุขภาพนะคะความรักความสัมพันธ์นะคะไพ่พระสุริลาหูไพ่พระวิษณุกรรมนะคะแล้วก็ไพ่พญาราชสีห์ อ่ะคนมีคู่นะคะ คนมีคู่นะคะ ช่วงนี้ระมัดระวังเนาะ ความลับ การปิดบังซ่อนเร้น หรือเรื่องอะไรลับๆ หรือว่าเรื่องการกดดันซึ่งกันและกันนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังเนาะ หลายคู่หลายคนนะคะ มีภาวะรู้สึกแบบตุ้มๆต่อมๆ ความรักความสัมพันธ์จะไปในทิศทางไหนจะอยู่หรือจะไปนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การได้ปรับความเข้าใจหรือแก้ไขบางสิ่งบางอย่างกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่ากดดันซึ่งกันและกันนะคะ อืม แล้วก็ระมัดระวังการปิดบังการซ่อนเร้นด้วยนะ มันมีอะไรที่แบบปิดบังซ่อนเร้นอะของกันและกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีความเชื่อมั่นหรือว่าเอ่อไม่มีอะไรปิดบังกันอะมันก็จะดีนะคะ หรือว่าอย่ากดดันซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎเอง ช่วงนี้จะดูมีเสน่ห์อะดูเหมือนมีคนเข้ามาชอบ ก็ระมัดระวังอย่าใช้เสน่ห์ของคุณในทางที่ผิดนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ส่วนคนโสด คนโสดช่วงนี้คุณก็มีดูดีมีเสน่ห์มากนะคะ จะมีคนเข้ามาหลายคนก็เป็นไปได้นะคะ มีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับ ชาวราศีสิงห์ ลัคนาราศีสิงห์เข้ามานะคะ เสน่ห์คุณเหลือร้ายเหลือเกินนะคะ มันก็จะมีความว้าวุ่นใจกดดันหรือว่าคนเข้ามาแล้วแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ให้ระมัดระวังคนที่เขามีคู่อยู่แล้วมาชอบเราก็ได้ เพราะเสน่ห์เราเหลือร้ายอ่ะ จะดึงดูดทั้งคนมีคู่และไม่มีคู่ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ระมัดระวังเสน่ห์คุณนะคะ ใช้เสน่ห์ของคุณให้เป็นประโยชน์นะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ถ้าดูจาก energy ไพ่อ่ะ โสดไปก่อนนะคะ ถ้าคนเข้ามาก็ดูมีภาวะของความกดดัน ภาวะของเอ่อความไม่จริงใจนะคะ อืม ก็ขอให้คุณเป็นโสดไปก่อนจะดีกว่า ชาวราศีกรกฎปักแรกเดือนมีนาคมนี้ไม่เหมาะที่จะมีคู่นะคะ แม่หมอจะจับมาสามใบและให้คุณเลือก หนึ่ง สอง สาม นะคะ คุณเลือกไพ่ใบไหน ไพ่ใบนั้นเป็นของคุณ ไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีกรกฎแม่หมออยากเล่นด้วย หนึ่ง สอง สาม คราวที่แล้วเลือกหนึ่ง คราวนี้เลือกอะไรดีล่ะ หนึ่ง สอง สาม ขอไพ่เลขสองแล้วกัน แม่หมอชอบเลขสองนะคะ คราวนี้ขอเลือกเลขสอง อ่ะ ไพ่ ใบที่หนึ่งสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบแรกนะคะ เลขหนึ่ง สำหรับคนที่ชอบเลขสอง ใครเลือกไพ่เลขสองนะคะ และเลข สามนะคะ หนึ่ง สอง และสาม อ่ะ ชอบหนึ่งหรือสองหรือสาม ไพ่อยากบอกอะไรคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ พญาสุครีพนะคะ ไพ่ใบนี้ขอให้คุณขยันนะคะ ยิ่งตั้งใจยิ่งขยันทุกวันเงินก็เข้าทุกวัน ช่วงนี้ระมัดระวังการบัญชีและก็ฝ่ายบุคคลนะคะ หมายถึงว่าระมัดระวังเรื่องเงิน สอง ระมัดระวังเรื่องคนรอบข้างนะคะ มีเรื่องจุกจิกว้าวุ่นใจสักหน่อยนะคะ ไพ่ใบนี้ถ้าคุณขยันและอดทนนะคะ ก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ หลายคนมีการ <laughs> หลายคนมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะ อ่ะทีนี้สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะ แม่หมอก็เลือกไพ่ใบนี้นะคะ เทพเสาร์นะคะ ช่วงนี้นะคะ ขอให้คุณมีสติในทุกๆเรื่องนะคะ มีอะไรก็ขอให้คิดเยอะๆนะคะ ย้ำคิดย้ำทำแล้วจะดีนะคะ แต่บางสิ่งบางอย่างมันก็เหนื่อยเนาะ เออ เพราะฉะนั้นก็เรียกพลังงาน energy ดีๆ ใส่ตัวนะคะ อย่าเศร้าไปนะคะ อะไรๆนะคะ มันเหนื่อยแต่อนาคตข้างหน้าคุณจะประสบความสำเร็จเกินคาดนะคะ ความสำเร็จมันรอคอยคุณอยู่ข้างหน้านะคะ ไพ่ใบที่สามสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สามนะคะ ไพ่เทพอังคารนะคะ ขยันและอดทนนะคะ ลุยบู๊ก็ได้กล้าเสี่ยงค่าเสียนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ขอให้คุณขยันและอดทนนะคะ ชัยชนะมันรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ สู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะ